จากคลิปสองคลิปเรื่องความสัมพันธ์การบวกกับการลบที่ผ่านมาครูคิดว่าเด็กๆคงจะเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและการลบดีแล้วนะคะทีนี้เราลองมาทดสอบความเข้าใจของเราว่าเราเข้าใจเรื่องนี้มากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดในหน้าที่เจ็ดสิบแปดกับเจ็ดสิบเก้านะคะใน หนังสือเล่มนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดหน้าเจ็ดสิบแปดค่ะ อ่านหัวข้อมันก่อนค่ะการลบโดยความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ คำสั่งเขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างและเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ มีนมทั้งหมดแปดกล่องเป็นนมรสช็อกโกแลตห้ากล่องเป็นนมรสหวานสามกล่องประโยคสัญลักษณ์การลบก็คือแปดลบ ห้าเท่ากับสาม ทีนี้เรามาดูที่เราจะต้องทำบ้างนะคะ โบ มีโบสีฟ้าและสีแดงทั้งหมดเก้าอันเป็นโบสีฟ้าหกอันเป็นโบสีแดงกี่อันเด็กๆนับเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามอันเด็กๆก็ใส่เลขสาม ประโยคสัญลักษณ์การลบก็คือเอาเก้า ลบ หกเท่ากับสาม ทีนี้มาดูข้อที่เป็นไข่ไก่บ้าง ไม่ใช่ไข่ไก่อย่างเดียวมีไข่เป็ดด้วยนะคะมีไข่ไก่และไข่เป็ดทั้งหมดเจ็ดฟองเป็นไข่ไก่ สี่ฟองเป็นไข่เป็ดกี่ฟองคะ ไข่ไก่ อันนี้ไข่ทั้งหมดไข่ไก่สี่ฟองหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะฉะนั้นที่เหลือก็คือไข่เป็ดไข่เป็ดกี่ฟองคะ นับเลยสามใช่ไหมคะเด็กๆก็ใส่เลขสามประโยคสัญลักษณ์การลบก็คือเอาเจ็ดลบกับสี่เท่ากับสาม เด็กๆทำเลยนะคะครูไม่เขียนให้ดูแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าเจ็ดสิบเก้ากันต่อนะคะ ทีนี้มาดูหน้าเจ็ดสิบเก้ากันนะคะ ตรงนี้เราจะได้ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบแล้ว คำสั่งค่ะเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง หกบวกสี่เท่ากับสิบ นักเรียนสังเกตดูตัวเลขสามตัวนะคะถ้าตัวใดตัวหนึ่ง ถ้าสองตัวไหนเขียนแล้วก็แสดงว่า ตัวที่อ่า อีกตัวที่เหลือหายไปก็เอาตัวที่เหลือมาใส่ดูหกบวกสี่เท่ากับสิบ สิบลบหกเท่ากับเท่าไหร่คะ มีหกบวกสี่เท่ากับสิบใช่ไหมมีสิบละมีหกละเหลือเท่าไหร่คะเหลือสี่เนาะนักเรียนก็ใส่เลขสี่กลายเป็นสิบลบหกเท่ากับสี่เด็กๆลองนับดูนะคะลองลบดู นะคะชูมือ มาสิบนิ้วหรือหาอะไรก็ได้มาสิบอย่างเสร็จแล้วเอาออกหกอัน นะคะก็จะเหลือสี่จริงหรือไม่นะคะลองทำดู ต่อไปตรงนี้ มีตัวเลข มีสามตัวเหมือนกันนะคะแต่เขา เขาให้เราตัวเดียวนะคะเราต้องหา เราต้องหาใส่จะเอา มีสี่ใช่ไหมคะมีหกมีสี่มีสิบเขาให้สี่มาแล้วเราจะเอาตัวไหนใส่ตรงไหน ตรงนี้เป็นการลบนะคะการลบเพราะฉะนั้นด้านนี้คือตัวตั้ง อันนี้คือตัวลบตัวตั้งจะต้อง อะไรคะมากกว่าตัวลบ สี่มีแล้วนะคะหกกับสิบเพราะฉะนั้นตรงนี้ จะเป็นเลขสิบหรือเป็นเลขหกคะ ตัวตั้งต้องมากกว่าตัวลบต้องมากกว่าสี่ แล้วก็ต้องมากที่สุดด้วยอะไรมากที่สุดคะ เลขสิบใช่ไหมคะก็ต้องเป็นสิบลบสี่เท่ากับ สิบมาละสี่มาละเหลือเท่าไหร่คะเหลือหกก็ใส่เลขหกไป ต่อไป นะคะอันนี้ก็เหมือนกันเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้ามีเจ็ดมีสองมีเก้าทีนี้มีลบเจ็ดแล้วก็สอง เราจะเอาตัวเลขอะไรมาใส่ดีคะ ตัวเลขอะไรคะ เจ็ดมาแล้วสองมาแล้วก็เหลือเก้าก็เอาเก้ามาใส่ ต่อไปเก้าลบมีเจ็ดละ ตรงนี้ต้องเป็นเลขอะไรคะ เก้ามาละเจ็ดมาละตรงนี้ก็ต้องเป็นเลข สองจะได้เก้าลบสองเท่ากับเจ็ดเด็กๆลองลบดูนะคะเก้าลบเจ็ดเท่ากับสองจริงไหมแล้วเก้าลบสองเท่ากับเจ็ดจริงไหมเด็กๆลอง ลบดูนะคะทดลองดู ต่อไปมาดูตรงนี้ ข้อที่สามเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างและเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบอันนี้ง่ายมากค่ะ มีข้าวโพดทั้งหมดสิบฝัก เป็นข้าวโพดเหลืองสองฝักเป็นข้าวโพดม่วงกี่ฝักคะเด็กก็เอาลบ ข้าวโพดทั้งหมดสิบฝักข้าวโพดเหลืองสองฝักสมมติว่าเราวงกลมข้าวโพดเหลืองเนาะ วงกลมไปละแล้วก็ออกไปละ เหลือเท่าไหร่คะเหลือเท่าไหร่เอ่ยที่เราไม่วงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเหลือแปด ประโยคสัญลักษณ์ก็คือสิบลบสองเท่ากับ แปด ตรงนี้ก็เหมือนกัน สามจุดสอง มีมะละกอทั้งหมดหกลูก เป็นมะละกอดิบสี่ลูก เป็นมะละกอสุกกี่ลูก ดูนะคะ อ่ะ เราดูเราจะหาผลลบยังไง เป็นมะละกอทั้งหมดหกลูกใช่ไหมคะ เป็นมะละกอดิบสี่ลูก เราก็ วงมะละกอดิบเลยสี่ลูก อ่ะ อันนี้ สมมุติว่าให้เป็นมะละกอดิบเนาะในวงกลมเนี่ย เพราะฉะนั้นเหลือมะละกอสุกกี่ลูกคะ นอกวงกลมก็คือสองลูกเด็กๆก็ใส่เลขสองลงไป ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ หกลบสี่เท่ากับ อะไรคะ เติมเองเลยนะคะครูคิดว่าเด็กๆเติมได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ